สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ ผลการแข่งขัน football ในศึกคาราบาว คัพล่าสุดก็น่าจะทำให้แฟนผีรู้สึกจิตใจว้าวุ่นเนาะเพราะว่าตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่แพ้สเปอร์ไป สี่ ประตูต่อ สาม นะคะ แต่เกมนี้ค่ะก็ได้เห็นการ rotation ค่อนข้างเยอะนะคะ รวมไปถึงเรื่องของหัวจิตหัวใจที่ก็ได้รับคำชมนะสำหรับนักเตะแมนยูว่าโอ้โหสู้ได้แบบสุดความสามารถสู้แบบใช้ใช้แรงหัวจิตหัวใจอะ่ะ แต่ว่าก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะคะ เกมนี้สเปอร์ออกนำไปก่อนด้วยเนาะ แล้วก็โหมีจังหวะดราม่าอยู่หลายช็อตอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะช่วงท้ายนะคะ มันมีจังหวะที่อ่ะสกอร์ไปถึง สาม ประตูต่อ สอง ละ แล้วประตูที่ สี่ ที่เกิดขึ้นของทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์เนี่ยก็คือซนฮึงมินใช่ไหมคะที่ไปเตะมุมมา แล้วก็ถ้ามันมี วี เอ อาร์ เนี่ยในเกมนี้นะก็อาจจะเห็นได้ว่าลูคัสเบิร์กวาลเนี่ยไปกดแขนของอัลไทบายินดี ซึ่งน่าจะเป็นการรบกวนจังหวะการเล่นแน่ๆ แต่ว่าเกมนี้พอไม่มี วี เอ อาร์ นะคะ มันก็อาจจะเรียกว่ากรรมการไม่ได้บอกว่าเป็นการฟาวล์ แต่แมนยูก็พยายามสู้ต่อนะคะ แล้วก็มาได้ประตูจากลูกบอลของอีแวนทำให้สกอร์ออกมาเป็น สี่ ประตูต่อ สาม มันก็ไม่ทันการ ไปดูบทสัมภาษณ์ของอโมริมนะคะ หลังเกมเนี่ยอโมริมเขาก็บอกว่าเราสามารถที่จะเห็นได้ว่าทีมเนี่ยทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น เข้าใจเกมได้ดีขึ้น แล้วก็จากเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยมันก็มีความพร้อมที่ดีกว่าเดิม สตาฟแล้วก็แฟนๆก็สัมผัสได้ถึงสิ่งนี้เราชนะไปด้วยกันแล้วก็แพ้ไปด้วยกัน มันไม่ใช่แค่ว่าความผิดของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นเรื่องของทั้งทีม แล้วก็พูดถึงสำหรับถ้วยลีกคัพนะคะ บอกว่าเราเนี่ยไม่คิดว่าการคว้าถ้วยรางวัลจะช่วยแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับทีมได้ ซึ่งเราเนี่ยตอนนี้กำลังพัฒนาทีมแล้วก็เป้าหมายเนี่ยก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ แต่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยอาโมริมก็บอกว่าผมก็ยังไม่รู้ แต่ว่าตั้งเป็น goal ไว้ว่าอยากจะต้องทำให้ได้นะคะ ทีนี้เกมนี้อย่างที่ได้รายงานกันไปก่อนหน้านู้นเลยว่ารัชฟอร์ดจะไม่มีส่วนร่วมในเกมนะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อโมริมได้มีการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ด้วยว่าผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจถูกต้องเพื่อทีมนะมันไม่ใช่ว่าความผิดพลาดหรืออะไรของรัชฟอร์ดเลย คือคุณอะก็พูดประมาณว่ามันต้องเลือกนักเตะอะเออ นักเตะคนที่จะลงสนามไปไปเปลี่ยนเกมทำให้เกมมันสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสโมสรตามแนวทางของตัวเขาเอง อ๋อ แล้วก็มีภาพข้างสนามนะคะว่ามีแฟนผีเนี่ยที่ไปกางป้าย ต่อว่า Marcus Rashford แหละว่าประมาณว่าข้ออ้างเยอะลาก่อนนะมาคัสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอโมริมก็ยังพูดเสริมในประเด็นนี้นะคะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะกลับไปฝึกซ้อมแล้วก็ Marcus Rashford จะอยู่ที่นั่นเพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมหน้าเขาก็คือผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละทุกคนมีอนาคตที่นี่ที่สโมสรแห่งนี้คือบอกว่าแรชฟอร์ดก็อยู่ในจุดที่ต้องต่อสู้เพราะว่ามีนักเตะหลายคนที่เขาก็พยายามต่อสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองอะแอนโทนีอย่างที่เราเคยเห็นกันเนาะว่าก็พอจะมีโอกาสได้บ้างแต่ว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ดูดีมากขนาดนั้นนะคะในส่วนของโยโชเซิร์กซีลงมาก็โอเคนะเห็นถึงหัวจิตหัวใจของเขาจอห์นนี่อีแวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคมันก็มีนักเตะที่พยายามสู้เพื่อทีมเล่นด้วยหัวจิตหัวใจแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่ควรจะเป็นหนึ่งในนั้นก็คือลิชาลิซันโดมาติเนสนะคะที่ก็รู้สึกว่าฟอร์มของเขา drop ไปจริงๆเนาะเจมี่คาราเกอร์ค่ะเคยเป็นคนที่ออกมาตำหนิลิซันโดมาติเนสหรือตั้งคำถามว่าโหไม่น่าจะเล่นได้ในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะแผนแบบหลังสี่นะแล้วก็ตอนหลังก็ออกมาแบบประมาณว่าโอ้โหกลายเป็นแบบต้องขอโทษเขาเพราะว่าลิชานั้นทำฤดูกาลแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดีมากถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนะคะแต่ล่าสุดเขาบอกว่าแฟนแมนยูน่าจะกังวลหน่อยนะสำหรับฟอร์มของลิชาตั้งแต่อโมริมเข้ามาทำทีมดูเหมือนว่าฟอร์มของลิซันโดมาติเนสเนี่ยดูเขาจะเล่นได้ไม่ถนัดเท่าเดิมทั้งทางที่เล่นระบบ back three ซึ่งน่าจะเหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มกันต่อไปแล้วกันนะคะตอนนี้กลายเป็นว่า หลักๆเลยคือกลับมาโฟกัสในถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละอย่างที่อโมริมบอกว่าก็ตั้งเป้าไว้แต่คือการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้มันคงยากเพราะว่าเราอยู่ในจุดที่ต้องพัฒนาหลายอย่างมากๆนะคะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าเรื่องของการที่จะปล่อยนักเตะออกไปสำหรับตลาดมกราคมที่ใกล้เข้ามานี้แล้วจะมีใครที่ปล่อยออกไปแล้วก็เสริมตำแหน่งไหนด้วยนะคะ